เนี่ยโขดหินกินได้ขุมทรัพย์ของชาวมอแกลน กินได้จริงอะอยากรู้ก็ต้องตามปาลากับเด็กๆชาวมอแกลน เขาพาแพรไปเคาะหิน แต่ไม่ได้กินหินนะทุกคน แต่เราจะไปหาหอยเจาะที่โขดหินแบบนี้ และเขามีที่นี่
หาดปากวีป พังงา
ซึ่งที่เนี่ยจะเป็นแหล่งอาหารตามธรรมชาติของชาวบ้าน เป้าหมายของเรานี่เลยจ้ะโขดหินเหล่านี้ วิธีการเนี่ยก็คือเขาจะเคาะเคาะเจาะแล้วก็งัดเอาเนื้อหอยออกมา
คลื่นใหญ่ยันลูก ไม่ใช่นั่นนั่น โอ้ มันจิ๋วนะ รู้รู้ มันหวาน
พี่เก๋เล่าให้ฟังว่าจริงๆ หอยเจาะที่โขดหินแบบเนี้ยเขามีตามทะเลทั่วไปเลยนะ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่กินกันเพราะตัวมันจะเล็ก เนี่ยไซส์ที่เห็นมันตัวเต็มวัยแล้วก็ได้แค่นี้เอง แต่ถึงตัวจะเล็กแต่รสชาติไม่ธรรมดาจริงๆทุกคนอร่อยมาก และหินแบบเนี้ยถึงเราจะเห็นตามหาดทั่วไป แต่บอกเลยว่าถ้าจะให้มีหอยน้ำทะเลเนี่ยต้องสะอาดมากจริงๆ ซึ่งบอกเลยว่าแพรสู้ตายนะทุกคน ถึงมาในช่วงมรสุมฝนตกกระหน่ำแบบนี้ แต่มันก็ได้บรรยากาศและก็ความสนุกไปอีกแบบหนึ่งอยากรู้เลยว่าแถวบ้านของทุกคนเนี่ยมีขุมทรัพย์อะไรแบบนี้ไหม เมนมาบอกหน่อยวันเนี้ยไปแหละบาย